สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ พอดีผมเพิ่งทำงานเสร็จนะฮะ วันนี้เห็นเขาบอกว่ามีงานของโครงการหลวงนะครับ ซึ่งจัดวันนี้เป็นวันแรกนะฮะ ถ้าจะเป็นยังไงก็ติดตามชมกันนะฮะ ก็สำหรับงานโครงการหลวงนะฮะ ก็จะจัดทุกๆปีนะฮะ ในช่วงของวันแม่นะฮะ ช่วงของเดือนสิงหาทุกๆปีนะครับ ก็สำหรับปีนี้นะฮะ ก็จะจัดขึ้นในวันที่ สี่ ถึง สิบสี่ สิงหานะฮะ
ลงจากดอยมาสู่เมืองก็ยังรู้ว่าจากครัวมาถึงมือไม่ง่ายเลย
เขาก็จะจัดงานบริเวณชั้นหนึ่งนะฮะชั้นหนึ่งของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ
เหล่าอาหารวัตถุดิบของอร่อย มองเข้าไปก็พบประโยชน์เชย เชิญมาชิมอร่อยจัดงงลงเลย มาชมเชยของดีเด็ดกันอีกที แรกเริ่มพบมะเขือเทศแบบเชอรี่
อันนี้ก็คือความเป็นมาแล้วก็ประวัติของโครงการหลวงนะครับ
เปียกวิตซีทานสดๆรสสุดชิค แล้วมาพบน้องลูกฟิกสีสุดสวย รสรุ่มรวยประทับจิตให้ติดตาม หรือมา mix คะน้าใบหยิกคุณค่าสูง superfood สุด favorite พลันแรงคูณ มุ่งเกื้อกูลหนุนเนื่อง สมบูรณ์พลัน หรือจะ plus อะโวคาโดแบล็คเบอร์รี่และเมลอน กินกรอบๆแล้วจะชอบมากนักหนา
อันนี้ก็เป็นสินค้าจากศูนย์ศิลปาชีพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ
ถ้าอยากถามพร้อมใจ successful ยังมีอีกสนุกมาแจกมีแปลกให้ตื่นเต้นใจกันหน่อยเอเดลไวสวยงามเกินกว่าใคร เป็นครั้งแรกที่จะได้ยลโฉมการ ห้าสิบสาม ปีที่ผ่านช่างเหนื่อยมากขยัน ก่อนมีรอยยิ้ม คนชิมก็ว่าปังผลผลิตมีนับพันให้เลือกสรรสำราญกันเลย
อันนี้ก็จะเป็นแตงเมลอนนะฮะ หรือว่าเมลอนไต้หวันนะฮะ
เริ่มพบมะเขือเทศแบบเชอรี่
รสชาติก็จะมีความหวานนะฮะ แล้วก็เนื้อข้างในก็จะเป็นสีเขียวนะครับ
ซีทานสดๆรสสุดชิค แล้วมาพบน้องลูกฟิกสีสุดสวย รสรุ่มรวยประทับจิตให้ติดตาม หรือมา mix คะน้าใบหยิกคุณค่าสูง superfood สุด favorite พลันแรงคูณ มุ่งเกื้อกูลหนุนเนื่องสมบูรณ์พลัน หรือจะ plus อะโวคาโดแบล็คเบอร์รี่และเมลอน
อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศเชอรี่นะครับอันนี้ผมชอบนะฮะ
กินกรอบๆแล้วจะชอบ
กินทุกเช้าดีนะครับ
ของข้าวหวานธัญพืชสรรหามา สลัดบาร์ไอศครีมสมูทตี้ส้มตำมีกินหมี่ กาแฟดีรุ่นพรีเมียม
ทั้งหมดนี้ก็เป็น ผักที่เป็นผลผลิตจากโครงการหลวงนะครับ
มาให้เพื่อชิม
ฝั่งนี้ก็จะมีสินค้าหัตถกรรมนะฮะ เป็นสินค้าหัตถกรรมของโครงการหลวงนะครับ ก็จะมีหมวก มีกระเป๋า กระเป๋าเงินนะฮะ มีสมุดเขียนบันทึกนะฮะ หรือสมุดไดอารี่นะครับ แล้วก็มีพวงกุญแจอีกด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นกระติบที่ใส่ข้าวเหนียวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนดอกไม้นะฮะ สำหรับงานโครงการหลวงในปีนี้นะครับ ก็จัดเป็นครั้งที่ ห้าสิบสาม แล้วนะฮะ ก็จะมีสินค้าของโครงการหลวงทั้งหมดกว่า หนึ่งพัน รายการเลยนะฮะ ถ้ามีเวลาว่างก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นร้านไอศครีมอะโวคาโดของโครงการหลวงนะฮะ มีที่ให้นั่งกินไอศครีมด้วยนะฮะ ซื้อเสร็จก็นั่งกินได้เลยนะครับ ครับก็นอกจากไอศครีมอะโวคาโดแล้วนะฮะ ก็ยังมีไอศครีมรสอื่นๆด้วยนะฮะ ก็ยังมีไอศครีมรสมะม่วงนะครับ รสสตรอเบอรี่ รสเสาวรส รสช็อกโกแลต รสชาเขียว แล้วก็รสชาไทย รสมะพร้าวก็มีนะครับ แต่ถ้าเป็นไอศครีมอะโวคาโดก็จะราคา ห้าสิบห้า บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นรสอื่นๆก็ราคา ห้าสิบเก้า บาทนะครับ ครับก็สำหรับไอศครีมอะโวคาโดก็จะมีสองแบบนะฮะ ก็คือไอศครีมอะโวคาโดแบบธรรมดา แล้วก็ไอศครีมอะโวคาโดแบบมีเนื้อนะฮะ แล้วก็ยังมีไอศครีมรสอื่นๆอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับรสชาติก็ออกหวานมันอร่อยมากนะฮะ ถ้าแวะมาก็ต้องมาชิมสักครั้งนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนขายผักแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆของโครงการหลวงนะครับ อันนี้ก็เป็นกาแฟนะฮะ กาแฟนะครับ อันนี้ก็เป็นชานะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นโซนผักนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกน้ำสลัดนะครับ
สามารถหยิบสินค้าแล้วก็ไปจ่ายที่แคชเชียร์ได้เลยนะคะ อันนี้มันเป็น
ขนมขบเคี้ยวก็มีนะครับ เป็นพวกข้าวเกรียบนะครับ จะเป็นข้าวเกรียบผักนะฮะ เป็นข้าวเกรียบ อันนี้เป็นเห็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นฟักทองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นข้าวเกรียบแครอทนะฮะ อันนี้ก็เป็นอะโวคาโดนะฮะ
อันนี้อันลูกเล็กกับลูกใหญ่อันไหนเป็นเนื้ออร่อยกว่ากัน
มันเหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่าเป็นพันธุ์เดียวกัน
ตรงนี้ก็เป็นผักแปรรูปนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ส้มนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นลูกพลับนะครับ นี่เป็นเมลอนทอดกรอบนะครับ
ใช่ค่ะ
เขาให้ชิมฟรีนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามาแล้วก็อย่าลืมมาชิมกันนะครับ แต่ยังไม่มีจำหน่ายใช่ไหมครับ
ยังไม่มีค่ะ
อ๋อ
เราอยากมาดูว่าตลาดมีแนวโน้มที่จะชอบมากกว่าหรืออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ ส่วนตรงนี้เป็นโซนผักนะครับ
อันนี้ปลูกที่ดินอะไร อันนี้ปลูกที่ดินอะไร เชียงใหม่ไหม เชียงใหม่
อันนี้ก็เป็นมะเขือม่วงก้านเขียวนะครับ
ซื้อหลายอย่างแน่
ส่วนอันนี้ก็เป็นเสาวรสนะฮะ อันนี้ก็เป็นเสาวรสลูกที่ยังไม่ปอกนะฮะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็สรรพคุณก็คือช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายนะฮะ ถ้ากินทุกเช้านะครับ อันนี้เป็นโซนของเห็ดนะฮะ ข้าวก็มีนะฮะ ข้าวซ้อมมือนะครับ เป็นข้าวที่ปลูกบนดอยนะฮะ ข้าวทั้งหมดนี้นะครับ
แต่ว่าขัดสีรอบหนึ่ง ใช่ครับ ร้อยห้าบาท
อันนี้ก็เป็นพวกปลานะครับ อันนี้เป็นไข่ไก่อินทรีย์นะครับ ลักษณะไข่ก็จะเป็นไข่ขาวแบบนี้นะฮะ ไข่ไก่อินทรีย์
ไม่มีค่ะ
อันนี้ก็เป็นโซนพวก ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับ ครับส่วนอันนี้ก็เป็นโซนต้นไม้ไม้ประดับนะฮะ ก็สามารถซื้อไปปลูกที่บ้านได้นะครับ
โอ้โห ช่างเหมาะสมที่เธอมาเอง โอทีปีหน้ามาเอง
อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์ปลูกต้นไม้นะฮะ พวกดินปุ๋ยนะครับที่ใช้สำหรับปลูกต้นไม้ก็มีขายนะฮะ
อ๋อถึงใจก่อนแล้วกลับมาใหม่เออดีนะนี่มันยาวไง
เนี่ยผมมาคุ้มก็ต้อง
เออ
พวกนานาวินมาที่
เออเออ นี่ต้องมานะ
อันนี้ก็เป็นมูลไส้เดือนนะฮะ เอาไว้ใช้ในการทำปุ๋ยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นกระบองเพชรนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ข้างบนก็มีโซนอาหารของโครงการหลวงอีกด้วยนะฮะ เป็นศูนย์อาหารเลยนะครับ มีที่ให้นั่งรับประทานอาหารด้วยนะฮะ ก็สำหรับโซนอาหารของโครงการหลวงก็จะอยู่ชั้นสองนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นน้ำพริกอ่อง ด้านขวาก็เป็นน้ำพริกหนุ่มนะครับ ก็สำหรับเมนูส่วนใหญ่ของโครงการหลวงก็จะเป็นอาหารเหนือนะฮะ ครับก็สำหรับงานโครงการหลวงนะครับ ปีนี้ก็จัดเป็นปีที่ ห้าสิบสาม แล้วนะครับ งานก็จะมาจัดที่นี่เป็นประจำทุกปีนะฮะ ก็คือที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหนึ่งนะครับสำหรับช่วงเวลาที่จัดก็เป็นช่วงเดือนสิงหาคมของทุกๆปีนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่มีวันสำคัญก็คือวันแม่นะฮะ ก็คือวันที่ สิบสอง สิงหาคมนั่นเองครับ ฉะนั้นวันแม่ลูกๆคนไหนที่ยังคิดไม่ออกว่าจะซื้ออะไรไปฝากคุณแม่นะฮะ ก็สามารถมาที่งานนี้ได้นะฮะ งานนี้ก็จะมีสินค้าที่เป็นสินค้าหัตถกรรม แล้วก็สินค้าเพื่อสุขภาพนะฮะ สามารถซื้อไปฝากคุณแม่เนื่องในวันแม่ได้นะครับ แต่สำหรับงานประจำปีนี้นะฮะ ก็จะจัดตรงกับวันที่ สี่ ถึง สิบสี่ สิงหาคมนะฮะ ก็ถ้าใครว่างก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะฮะ มาช้อปปิ้งกันเยอะๆนะครับ ก็ขอปิดคลิปที่ตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ